ในวันนี้นะคะก็มีญาติรวมถึงชาวบ้านเดินทางมาที่บริเวณจุดเกิดเหตุ เพื่อนำดอกไม้รวมถึงอาหาร และก็ของเล่นต่างๆ ทั้งของเล่นเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชาย เดินทางเอามาวางไว้ที่บริเวณรั้วของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ะ เพื่อหวังจะมาเชิญดวงวิญญาณลูกและหลานกลับบ้านตามความเชื่อนะคะ เพื่อให้ดวงวิญญาณเนี่ยได้จากไปอย่างสงบ และในคืนนี้เองก็จะมีการสวดอภิธรรมเป็นคืนแรกค่ะ ส่วนศพของผู้ก่อเหตุเองได้วัดที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ เมตตาเผาศพให้โดยไม่มีการสวดอภิธรรมแต่อย่างใด และนี่คืออีจันสรุปข่าวประจำวันเสาร์ที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พรุ่งนี้จะมีเรื่องเด่นประเด็นร้อนอะไรอีก อย่าลืมติดตามกันที่เพจอีจันนะคะ
หรือกฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืนยิง
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ไม่ทำตำรวจผู้เสียหายโผล่แฉ